ทีละคนเลยเหรอคะ เอาว่ากันไป น้องก็บวมหรอก ว่า ในกล้องพี่อ่ะ ไหนหล่อๆเสื้อขาว น้องแดง น้องแดงเขาเห็นนะมันนี่ อะไรวะเนี่ย หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดี
รางวัลนะคะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เติมกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนเลยนะคะก็เป็นรางวัลที่สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆด้วย
นะฮะ อย่างเมื่อวานนี้เราก็จัดงานไปแล้วหนึ่งวันด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครได้ฟังข่าวหรือว่าได้ดูการถ่ายทอดสดก็คงจะทราบกันแล้วแหละครับว่าเมื่อวานนี้ผลรางวัลของประเภทดนตรีลูกทุ่งนี้ใครได้คว้ารางวัลอะไรกันไปบ้าง
ใช่แล้วแต่วันนี้ก็จะมาลุ้นรางวัลต่อๆไปแล้วกันนะคะแต่สำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดเสียงกรี๊ดแบบนี้ใช่เพราะว่าศิลปินมากันเยอะนะคะแต่ว่า
ใช่ แล้วเดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดให้กับสปอนเซอร์ของเราต่อไปนี้ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะไม่ว่าจะเป็น Toyota Prius ค่ะ
โอ้โห บริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
เจเล่บิวตี้ค่ะ
ฟิล์มกรองแสงลามิน่า
ซินไฉกัวนะคะมืออาชีพแห่งการซักแห้งค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คาพิสและโกะค่ะ
เทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน
ที วี Direct ค่ะเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวด้วยนะคะและงานนี้แน่นอนค่ะเกิดไม่ได้ถ้าขาดคมชัดลึกนะคะ เอ็น บี ซี และ Mango ที วี นั่นเองค่ะ
และอย่างที่บอกไปนะครับในวันนี้การประกาศรางวัลก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับย้ำให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งครับประเภทแรกนี้ก็จะเป็นเพลงไทยสากล
ใช่แล้ว เพลงไทยสากล
ประเภทที่สองก็จะเป็นประเภทภาพยนตร์นี่จะเห็นว่ามีดาราจากสังกัดภาพยนตร์มากันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับในวันนี้และประเภทสุดท้ายครับจะเป็นประเภทละครโทรทัศน์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะแล้วก็ยังมีนะคะรางวัล Popular ทั้งสามประเภทที่ตัดสินนะคะผ่านจากคณะกรรมการด้วยนะคะ
ครับผม
อยากรู้จักกันแล้วอ่ะเปอร์
เรามาดู รางวัล Popular นี่จะตัดสินผ่านจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ใช่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมทางบ้านที่ใครที่ดูอยู่ชื่นชอบละครเรื่องไหนภาพยนตร์เรื่องไหนเพลงไหนในปีที่ผ่านมานี้ก็สามารถร่วมโหวตได้นะครับส่วนคณะกรรมการอีกส่วนหนึ่งที่ตัดสินในรางวัลหลักหลายๆสาขาด้วยกันนะครับมีดังต่อไปนี้เชิญชมครับ
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการพิจารณาผลงานประเภทเพลงไทยสากล อาจารย์พินิจศรีกลิ่นดี ศิลปินอิสระ ดรพรพันธ์บรรเทิงหรรษา อาจารย์ประจำคณะดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร พรเทพเฮง นักวิจารณ์ดนตรี วิทย์บูรพาเดชะ บรรณาธิการนิตยสาร Happening มรกตโกมลบุตร นักจัดรายการวิทยุ คมสันนันทจิต นักเขียนพิธีกรนักแสดง อนันต์ลือประดิษฐ์ บรรณาธิการเซกชันจุดประกายหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ
และนั่นก็เป็นรายชื่อคณะกรรมการ สำหรับรางวัลในสาขาแรกนะครับรางวัล
ใช่แล้ว
เพลงไทยสากลยอดนิยม